สิ้นสุดการรอคอยครับและนี่คือโต้งมิวรักแห่งสยาม The Musical ขอเสียงให้เลย กระบอกด้วยค่ะ โอ้ยเก่งจังเลย สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับผม
โอ้โห
โอ้ย เห็นมันมันปลื้มใจเนาะจริงๆมันดูอยู่ข้างแบบเก่งขึ้นเก่งขึ้นแบบเหมือนงานละครเวทีเนี่ยถือว่าเป็นความฝันของทั้งคู่เลยไหมจ๊ะ
ใช่ไหม
อะอะไรนะครับ
งานละครเวทีอ๋อครับ
แม่เขาใส่เอียมเขาใส่เอียม
อ๋อ ละครเวทีเนี่ยถือเป็นแบบ
ครับ
musical นี่ถือเป็นความฝันของทั้งคู่เลยไหม
โอ้เป็นความฝันเลยครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็อ่านเล่นซีรีส์มาแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตมาแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าเอออยากลองทำดูมานานมากๆแล้วก็คือละครเวทีนี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คุยกับโฟร์ทอยู่ว่าเออมันควรจะเป็นแบบจุดมุ่งหมายอย่างอย่างหนึ่งที่แบบ
ใช่
เราน่าจะไปกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ใช่ผมเหมือนกันผมกันคือผมก็ถ้าถ้าเป็นแฟนคลับผมใช่ไหมผมจะพูดตลอดว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยทำแล้วก็อยากลองเล่นเลยคือละครเวทีครับผมแล้วก็วันนี้คือรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือกดดันและตื่นเต้นมากๆพี่เลโอเมื่อกี้ที่ที่เล่นไปคือแบบว่าก็ใส่สุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามจริงๆครับเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องหนึ่งในแบบในตำนานเนาะเราก็อยากทำให้มันแบบดีที่สุดครับ
ครับ ถูกต้องเพราะว่ารักแห่งสยาม The Musical ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราเปิดตัวกันไปเมื่อปีที่แล้วนะครับและตอนนี้
เปิดตัว
ใช่ครับ
ก็คือถือว่าสิ้นสุดการรอคอยนะฮะดังนั้น
ใช่ครับ
นี่คือนะฮะโต้งและมิวนะครับโต้งนะฮะ
วันนี้ได้
อะไร
วันนี้ได้รู้กันแล้วว่าคนที่จะรับบทโต้งและเมย์นะคือเจมีไนน์และโฟร์ทเองนะครับก็ต้องบอกว่ารักแห่งสยาม
ครับผม
The Musical นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของ จี เอ็ม ทีวี
ครับ
นะคะทั้งจากชื่อภาพยนตร์รักแห่งสยามเองมาถึงความเป็น musical ซึ่งจะ produce โดย จี เอ็ม ที วี ของเรา
ครับ
ครับผม
เอาจริงทันไหมทันภาพยนตร์เรื่องรักแห่งสยามไหม
รักแห่งสยามก็
กี่ปีที่แล้วนะแฟนๆฮะกี่ปีฮะ
อืม
เพิ่งครบรอบ สิบแปด ปีไปครับ
โอ้
โอ้
เพิ่งอ๋อเพิ่งเกิดมาได้ประมาณสองปีพี่แล้วก็ ประมาณนั้นใช่ที่ทันไม่ทันผมว่าไม่เกี่ยวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบในตำนานจริงๆที่
ครับ ครับ
ผมว่าคนเอามารีรันหลายๆรอบมากแล้วผมก็ได้มีโอกาสดูครับแล้วก็รู้สึกว่าหลงรักเรื่องนี้มากๆก็จะทำให้ดีที่สุดจริงๆครับ
ครับ ครับผมทีนี้พอมันเป็นละครเวทีนะเป็น musical เนี่ยมันต้องทำการบ้านนะเพราะว่าเคยผ่านคอนเสิร์ตก็จริงแต่การร้องเนี่ยมันคนละแบบมันคนละศาสตร์กันอันนี้พี่เข้าใจถูกต้องไหมครับเจมีไนน์
ใช่ครับมันก็คนละศาสตร์เลยครับสิ่งที่เคยเล่นซีรีส์มาอะไรอย่างเงี้ยการแสดงก็คนละแบบอันนี้ก็ต้องแบบเออแสดงออกไปให้คนดูรู้สึกเลยแล้วก็ต้องใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมเพราะตอนเข้ามาเนี่ยเจมีไนน์เขาสวัสดีพี่เลโออ๋อนี่คือฝึก
ใช่ใช่ใช่ฝึกโปรเจกต์เสียง
โปรเจกต์อ่ะฝึกโปรเจกต์อ่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เออ
โอ้
การร้ ร้องเพลงก็ต่างครับผมการร้องเพลงที่ปกติเออผมก็จะมีแนวร้อง อาร์ แอนด์ บี อะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ต้องปรับให้แบบสื่อสารมากขึ้นให้มันมีความพูดมากขึ้นให้มันการเล่าเรื่องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันมันเหมือนเป็นคนละศาสตร์ที่แบบต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำครับ
เนาะจริงๆใครที่เป็นแฟนเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ยจากคอนเสิร์ตทุกๆครั้งจะเห็นว่าสองคนนี้ทำมากับทุกอย่างแล้วก็เก่งขึ้นเก่งขึ้น
นะ
โอ้ย
ครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งพวกเราจะได้มาพิสูจน์ฝีมือของน้องๆแล้วน้องๆก็จะได้แบบสิ่งทุกสิ่งอย่างได้สะสมมาจะ
ครับ ครับ
นะ
มาปล่อยของกันครั้งนี้
ครับผม
นะทำถึงทุกครั้งที่ผ่านมาโฟร์ทเองล่ะอ่ะในในการเตรียมตัว
ครับ ครับผม
ยังไงบ้างฮะการร้อง
ใช่ก็ ก็เตรียมตัวก็คือดูดูดูหนังหลายๆรอบเลยครับแล้วก็อ่าพี่คือเป็นกรุณาที่คุณมากที่พี่มะเดี่ยว เป็นคนมาแบบว่ามามา train มาไกด์เองซึ่งแบบโหคือขอบคุณพี่พี่มะเดี่ยวเป็นผู้กำกับรักแห่งสยามอะไรเงี้ยแล้วก็โหเป็นแฟนคลับพี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จริงแบบเออรู้สึก
ใช่ อะไรอะไร
จะจะพูดว่าโคจะพูดเขาว่าโคตระแต่ว่าเออใช่
มันตื้นตันมันตื้นตัน
ใช่ใช่
ใช่ตื่นเต้นมากใช่แล้วเพราะว่า
เข้าใจเข้าใจ
ก็อยากทำให้มันดีที่สุดไม่อยากให้แบบว่า เอ่อสิ่งที่มันทรงคุณค่าอยากให้มันแบบว่ารักษามันไปแล้วทำให้มันดีดีครับ
ครับ นะเข้าใจเลยที่ที่โฟร์ทพูดอาจจะมีแบบติดๆคือมันเป็นความภาคภูมิใจจริงๆนะกับการรับบทบาทที่มันเป็นเรื่องราวความรักใน
กดใช่ใช่ ใช่ แก กดดันด้วยนิดนึงอะไรเงี้ยเออไม่รู้ว่าแฟนๆจะชอบหรือเปล่า
ครับผม นะฮะก็
ครับ
เออ
รอติดตามเลยนะยังไงต้องเป็นใจ
เนาะพี่เจมส์เตรียมตัวยังไงบ้างแล้วพี่เจมส์จะเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอครับก็จริงๆก่อนที่เราจะมาแสดงตรงนี้ให้ทุกคนเห็นเนี่ยเราก็ได้มีการ work กับเนี่ยพี่มะเดี่ยวครับผมแล้วก็พี่ออฟเอ่อพี่เม้งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีการ
ใช่ใช่
work กันมาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะแล้วก็นั่นแหละอย่างที่โฟร์ทพูดเลยครับภูมิใจแล้วก็เรียกว่าอะไรได้รับเกียรติอะได้รับเกียรติมาเอ่อแสดงในเรื่องนี้แล้วก็เราได้มีโอกาสร้องเพลงให้ให้พี่มะเดี่ยวฟังด้วยครับผมก็ เขาก็บอกว่าเออตรงนี้ควรจะเป็นอย่างนี้นะตรงนี้ควรจะเป็นอย่างนี้เขาก็สอนเราส่วนพี่ออฟก็ก็คอยสั่งสอนเรามาตั้งแต่เด็กเลยครับผมถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้กลับมาทำงานร่วมกับพี่ออฟด้วยครับผม
นะคะเชื่อว่าทุกๆคนที่ตามสองคนนี้ก็มีความภูมิใจเหมือนกันแต่ว่าก่อนจะไปถึงรักแห่งสยามเนี่ยจริงๆปีเราจะ
ครับผม
ได้เห็นอะไรกับเธอสองคน
ไม่ใช่เรามีที่จริงมีซี
บ้าง
เฮ้ย Ticket to Heaven
รีส์นะครับทุกคน ก็ ก็เป็นเป็นเรื่องจากปีที่แล้วนะครับผมชื่อว่า Ticket to Heaven นะครับก็ไปสามารถไปดู teaser ย้อนหลังกันได้ชื่อที่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายแล้วเดี๋ยวเราจะมีอันใหม่มาให้
ใช่ใช่ใช่
เอออันนั้นเป็นไพลอตอยู่แต่
เออ ตอนนี้เป็น pilot อยู่
ใกล้แล้ว
สามารถสามารถรอติดตามดูได้ครับผม
ใกล้แล้ว
น่าจะได้รับชมกันในในปีนี้ไหม
ในปีนี้ก็รอ
ปีเอาหมายถึงว่าปี สองพันยี่สิบหก นี้
ยี่สิบหกครับใช่ใช่
ใช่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 ครับ
ครับผมอ่ะแล้วก็จริงๆก็มีเอ่อซีรีส์ด้วย
ครับผม
ใช่ใช่
แล้วกันเลย
Scarlet
สกาเลตก็เมื่อกี้บอกไปแล้วครับผมใช่
นะอ่ะแต่ที่สำคัญที่สุดต่อจากนี้ผมเชื่อว่าเจมีไนน์กับโฟร์ทเนี่ยจะต้องซ้อมแล้วก็
ใช่
dedicate ทุ่มเทเวลาให้กับรัก
เนาะ
ครับผม
แห่งสยาม The Musical อย่างเต็มที่ดังนั้นฝากแฟนๆครับ
นะครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ musical เรื่องแรกนะครับรักแห่งสยามของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับผมก็เอ่อพวกเราสองคนแล้วก็พี่ๆทีมงานเบื้องหลังตั้งใจกันมาก ๆเลย เป็นอะไรใหม่ ๆสำหรับเรามากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนก็เอ่อจะตั้งตารอดูกัน เพราะว่าพวกผมเนี่ยจะตั้งใจทำกันอย่างสุดความสามารถครับผมเพราะว่าเอ่อเป็นอีกอีกซีรีส์หนึ่งที่ที่รู้สึกว่า
ใช่
มันมันมันมีความไทยเออแล้วก็แบบอยากให้เปิดใจดูครับผมเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะที่ทุกคนเคยดูมา
อยากให้เปิดใจดูนะใช่
แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีการมาปรับแต่งใหม่ละกันให้เข้ากับยุคสมัยนี้มากขึ้น
ใช่
ให้เข้ากับความเป็นเรามากขึ้นครับผม
ใช่ฝากด้วยฝากด้วยฝากแฟนคลับทุกด้อมนะครับผมฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วย
พวกเรา เชื่อมั่นว่าพวกเราก็เป็นกำลังใจให้สอง
ฝากนะ
ครับผม
คนทำเต็มที่ขอเสียงกับเจมีไนน์และโฟร์ทจากรักแห่งสยาม
ครับ ครับ
The
ครับผม
ฝาก
Musical
ครับ
ด้วยครับผม
นะคะ
ฝากด้วยกล้องแล้วก็มิวด้วยครับ
ป้าติดตามเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
ครับ